สวัสดีเพื่อนๆชาวหลอนไม่เลิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมารับฟังเรื่องราวหลอนๆอีกเช่นเคย กับเรื่องราวในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนรักเพื่อนตาย เรื่องราวของคุณตุ๊กตามีอยู่ว่า ตุ๊กตามีเพื่อนสนิทอยู่สองคน คนแรกชื่อกิ๊ก อีกคนชื่อแหม่ม กิ๊กเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาล และคบกันมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนแหม่มนั้นเพิ่งสนิทกันก็ตอนที่ตุ๊กตาย้ายเข้ามาเรียนที่สมุทรสาคร ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของคุณตุ๊กตา หลังจากทั้งสามคนเรียนจบก็ทำงานดำเนินชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป จนกระทั่งแหม่มได้มีโอกาสไปเที่ยวที่บ้านเกิดของตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาเกิดและโตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนั้นแหม่มโทรมาหาตุ๊กตาแล้วบอกว่าจะมาหาที่บ้าน ค่ำวันนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ตุ๊กตาเดินออกไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ก็พอดีเห็นแหม่มเดินเข้ามา ก็เลยทักออกไปว่า อ้าว แกมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ แหม่มก็ตอบว่า ถึงเมื่อกี้เอง ตอนที่แกเดินออกมาพอดีนั่นแหละ ตุ๊กตาเลยบอกว่า เออเออ เข้ามาบ้านก่อนสิ แหม่มจึงพูดขึ้นมาว่า แกเรียกใครวะ บอกชื่อด้วยสิ เนื่องจากว่าตุ๊กตาเป็นคนกลัวผีมาก และจะถือเวลาจะเรียกใครขึ้นรถหรือเข้าบ้าน ก็มักจะเรียกชื่อตัวก่อน ซึ่งแหม่มก็มักจะชอบอำเล่นอยู่บ่อยๆ หลังจากทั้งคู่เดินเข้ามานั่งพักในบ้านแล้ว ตุ๊กตาก็เอ่ยกับเพื่อนสนิทว่า นั่งก่อนแก เดี๋ยวสักพักค่อยไปหาอะไรกินกัน แต่แหม่มกลับพูดว่า นั่งรถมาเพลียมาก มีบะหมี่ซองบ้างไหม ไม่ได้กินกันแบบเด็กหอมานานมากแล้ว ตุ๊กตาเลยพูดว่า อ้าว แกมารถอะไร แหม่มตอบว่า ฉันมารถตู้ ขี้เกียจขับรถมาเอง กระเป๋าก็ไม่ได้เอามา แล้วเพื่อนสนิททั้งสองก็นั่งคุยกันเรื่องทั่วๆไป สักพักใหญ่ๆ จู่ๆ แหม่มก็บอกขึ้นมาว่า แก ฉันปวดหัวด้านขวา แล้วก็รู้สึกเจ็บๆตรงซี่โครงทางด้านขวาด้วย เหมือนจะไม่สบาย ตัวลอยๆ โหวงเหวงยังไงก็ไม่รู้ ตุ๊กตาจึงพูดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแกนั่งรถมานาน เอางี้ไปพักก่อน เดี๋ยวฉันไปต้มบะหมี่มาให้ พอต้มเสร็จก็ยกออกมาให้แหม่มกิน ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ยังนั่งคุยกัน แหม่มก็กินบะหมี่ไป สักพักโทรศัพท์ของตุ๊กตาก็ดังขึ้น เสียงจากปลายสายนั้นเป็นเสียงของพี่ชายของคุณตุ๊กตาเอง สิ่งที่ได้ยินจากปากพี่ชายนั้น เป็นสิ่งที่คุณตุ๊กตาไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง หลังจากที่ตุ๊กตาคุยโทรศัพท์กับพี่ชายเสร็จ ก็วางโทรศัพท์ลง แล้วตุ๊กตากับแหม่มก็หันหน้ามามองกัน ตุ๊กตาก็เอ่ยขึ้นว่า เออ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ แกนั่งกินไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องตามไปล่ะ เดี๋ยวฉันมา หลังจากตุ๊กตาอาบน้ำเสร็จ ก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา ก็เห็นว่าแหม่มยืนอยู่หน้าห้องน้ำ ตุ๊กตาจึงถามว่า แกมาทำอะไร แหม่มก็บอกว่า ปวดฉี่น่ะ ตุ๊กตาก็บอกว่า เออ เข้าไปฉี่ก่อน เดี๋ยวฉันใส่เสื้อผ้าก่อน แกไม่ต้องเปิดประตูเข้าไปนะ พอตุ๊กตาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย เดินลงมาก็ยังเห็นแหม่มนั่งอยู่ที่ห้องโถง ตุ๊กตาจึงบอกว่า แก เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปไหว้พระ แกจะไปด้วยกันไหม แหม่มตอบกลับมาว่า ไม่ล่ะ ตามสบายเถอะแก แล้วตุ๊กตาก็ไหว้พระเสร็จ เมื่อเดินลงมาข้างล่าง ก็เห็นแหม่มนั่งที่ห้องรับแขกเหมือนเดิม แหม่มหันมาบอกว่า ขอบใจนะ แล้วตุ๊กตาก็หยิบโทรศัพท์มือถือและกุญแจเดินออกไปนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน เพื่อรอพี่ชายและแฟนที่กำลังกลับมา นั่งอยู่ได้ครู่เดียว แหม่มก็เดินมาหาตุ๊กตา แล้วพูดว่า แก ถ้าฉันเกิดตายไป แกจะกลัวฉันไหม ตุ๊กตาได้ยินแบบนั้นจึงสวนกลับไป บ้าหรอ ถามอะไรบ้าๆ แล้วแหม่มก็ลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่า ฉันไปแล้วนะ แล้วแหม่มก็หันหลังเดินกลับเข้าไปในบ้าน เป็นจังหวะที่พี่ชายและแฟนกลับมาพอดี ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเห็นจะได้ พอตุ๊กตาเห็นพี่ก็รีบวิ่งเข้าไปหาพี่ ร้องไห้กอดพี่แน่น ทำอะไรไม่ถูกจริงๆ แฟนก็เลยถามว่าเป็นอะไร ณ เวลานั้น ที่กลับมาไม่ได้มีแค่พี่ชายและแฟนเท่านั้น ยังมีพี่ชายและพี่สะใภ้ของแหม่มติดมาด้วย ตุ๊กตาร้องไห้ไปพูดไป บอกทุกคนว่า ตอนนี้แหม่มอยู่ในบ้าน มาหาตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว จากนั้นทุกคนก็รีบกรูกันเข้าไปในบ้านทันที แต่ก็ไม่เจอแหม่ม ทุกคนดูตกใจมาก เพราะบทสนทนาที่พี่ชายโทรมาคุยกับตุ๊กตา ระหว่างที่ตุ๊กตานั่งคุยกับเพื่อนสนิทอยู่นั้น ใจความคือ แหม่มรถคว่ำเสียชีวิตคาที่อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ตุ๊กตาเข้าใจได้ในทันทีว่าที่แหม่มบอกว่าปวดหัวและเจ็บที่ตัวนั้น อาจเพราะว่าแหม่มยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนที่ตุ๊กตาเข้าห้องพระไปไหว้พระนั้น ตุ๊กตาไปนั่งสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แหม่ม พอเดินลงมาแล้ว แหม่มกล่าวคำว่าขอบใจนั้น แหม่มน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเสียชีวิต และตอนที่ตุ๊กตามานั่งรอพี่ชายที่หน้าบ้าน แหม่มเดินมาถามว่ากลัวไหม ถ้าเกิดเขาตาย ตุ๊กตายังตอบในใจด้วยว่า แหม่ม ฉันรักแกนะ แกก็รู้ว่าฉันกลัวมาก อย่ามาแบบนี้เลย ฉันจะทำบุญให้แกบ่อยๆ และก่อนที่แหม่มจะลุกขึ้นเดินหายเข้าไปในบ้านนั้น ตุ๊กตาก็ยังคงได้ยินอีกว่า ฉันขอโทษนะ ฉันรักแก ก็เลยอยากมาหาแกเป็นคนแรก ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตาย ก็ตอนที่แกสวดมนต์ เพราะว่าฉันได้ยินเสียงแกเรียกชื่อฉัน และเรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากกระทู้พันทิปค่ะ